สวัสดีครับ FC บ่าวครูคนสวนยางนะครับ วันนี้บ่าวครูพาทุกท่านมาตรงบริเวณพื้นที่ป่าใหญ่นะครับ ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของอาหารนะครับ วันนี้ทีมงาน
ควันผูกเสือแล้วบอก
บ่าวครูพร้อมกับทีมงาน
จอดตรอย
พี่แหลมนะครับ แล้วก็ทีมงานพี่หนุ่มแล้วก็น้องพลอยนะครับ พาทุกท่านมาอยู่ในบริเวณพื้นที่ป่านะครับ เนาะ วันนี้พี่พลายพานทองนี่ ก็มาอยู่ที่ป่าแล้วนะครับ เนี่ยเป็นเขตบริเวณพื้นที่ที่จะใช้ผูกนะครับ
เดี๋ยวไป เรื่อยๆเลยนี่ไปอ้อนี่ก็
ใช้ผูกพี่พานทองเพื่อให้เขาได้กินหญ้าดูต้องดูความอุดมสมบูรณ์นะ
ข้ามทางกันเด้งเมาหรอ
ดี
ครับ
ไป
ควานช้างจะรู้พื้นที่นะครับ เวลาการผูก เวลาที่ผูกนี่กำลัง
มาไงดิท่านเป็นอย่างนี้ต้องใช้ระวัง
จะผูกข้อขาแล้วนะครับเนี่ย เพื่อจะทำการล็อกขาให้เขาได้ยืน
เอา
นะฮะนี่ฮะ พี่พลายพานทองนั้นเชื่องมากนะครับ ดูครับดูอาการเขา หลังจากทานน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วอารมณ์ดี วันนี้ไม่มีอะไรมาฝากเลยนะครับ วันนี้เราดูครับดูวิธีการ อันนี้เขาเรียกวิธีการล็อกขาเหรอครับหรือไง
ครับ ช้างตัวผู้ต้องผูกขาติดอย่างเงี้ยครับ
เป็นการ ใส่โซ่อ๋อต้องผูกขาติดเลย
คือช้างตัวผู้เราต้องป้องกันไว้ครับ
อ๋อต้องป้องกันนะครับ
เราต้องป้องกันไว้
ในเรื่องของความปลอดภัยถ้านำมาผูกในป่าใหญ่แล้วนี่บางทีกลัวหลุด
ครับ
นะครับ ถ้าเกิดมีอาการหลุด
หนึ่งหลุดเราก็ไม่รู้บางทีว่าเขาจะตกมันหรือไม่ตกมันอย่างนี้นะเราก็ต้องคือว่าทุกตัวเลยครับต้องป้องกันไว้ครับ
ต้องป้องกันเลยนะครับเนี่ย
ครับ
เป็นการ safety lock เพื่อความปลอดภัยนะครับ
ครับเป็นการ safety ดีกว่าครับไม่ประมาทนอนลง
ในการผูกนะครับ เพราะว่าควานช้างจะไม่ประมาทเด็ดขาดนะครับ เพราะว่านำเขามาผูกจากนั้นเนี่ยก็จะ
นอนลง นอนลง
ป้องกันในเรื่องของการถ้าเกิดหลุดนะครับถ้าหลุดแล้วถ้ามีอาการตกมันด้วยยิ่งแต่จะลำบากนะฮะเพราะว่าจะเกิดอันตรายกับผู้ที่อยู่ใกล้เคียง หรือว่าคนที่อยู่รอบด้าน
เอาถอย
โดยที่ควานช้างนั้นนำมาผูกโดยที่บางทีบางครั้งนั้นเรากลับบ้านนะครับ อันนี้ล็อกขาไว้เรียบร้อยนะครับเนี่ยเป็นพื้นที่ดูต้นไม้นะฮะที่ใช้ผูกพี่พานทอง ซึ่งเป็นตัวผู้ใหญ่เนี่ย ดูฮะเนี่ยต้นไม้นะฮะ เนี่ยครับต้องรุ่นนี้นะครับถึงจะเอาอยู่เวลานอนเนี่ยถึงจะปลอดภัย พอเวลาผูกเขาไว้เนี่ยเราจะไม่ต้องกังวลนะฮะไม่ต้องกังวล นี่ครับรุ่นใหญ่รุ่นนี้เลยฮะถึงจะเอาอยู่สำหรับพี่พลายพานทอง
มาแล้วถูกเลย
ตัวบอย
นี่ครับโอ้โห ใหญ่มากเลยนะครับ แล้วในการออกไปร่วมงานในแต่ละครั้งเนี่ย
ร้อยแล้วครับ
ต้องพาน้องๆทั้งน้องพังขวัญกับน้องฟ้าใสไปด้วยทุกครั้งไหมครับ
ไปด้วยครับก็แล้วแต่งานครับ แล้วแต่
แล้วแต่งาน
อ๋อแล้วแต่งานที่เจ้าภาพ
ใช่ครับครับ ถ้าเจ้าภาพเขาต้องการสองก็ไปสองถ้าต้องการสามก็ไปสาม ต้องการตัวหนึ่งก็ไป
ไปร่วมงาน เนี่ยครับ
ตัวเดียว
เหมือนกับเขารู้ว่าเราเนี่ยกำลังถ่ายทำแล้วก็อัดวิดีโอแล้วคุยดูครับเขายืนเหมือนกับเขายืนฟังเราสื่อสารกันนะเหมือนกับเวลาเขาเดินเช่นเดียวกัน
ฟังครับฟัง
เวลาเขาเดินกับน้องๆเนี่ยเขาจะสื่อสารกันด้วยเสียง นะครับ มีการทักทายมีอะไรเป็นภาษาช้างนะฮะเป็นการสื่อสารทางช้าง บางทีควานช้างเนี่ยจะต้อง รู้นิสัยใจคอนะครับ เรียนรู้ซึ่งกันและกัน แล้วก็ช้างจะต้องเรียนรู้นิสัยควาน ควานก็ต้องรู้นิสัยช้างนะฮะเป็นการศึกษาแบบใช้วิถีธรรมชาตินะครับสัญชาตญาณของคนเลี้ยงช้างนั่นเอง นะครับ แล้วการไปร่วมงานแต่ละครั้งนี่ ราคาเท่าไหร่ครับคุณพี่แหลมกับคุณพี่หนุ่ม
ก็แล้วแต่ ระยะทางครับ
แล้วแต่ระยะทางอ๋อขั้นต่ำแล้วครับขั้นต่ำในการร่วมงาน
ต่ำถ้าอยู่แถวบ้านก็ประมาณ
แถวบ้านเรา
8-9 พัน
อ๋อต่อครั้งแต่ประมาณ 8-9 พันนะฮะประมาณ 8-9 พัน
แต่ถ้าไปต่างจังหวัดก็ แพงหน่อยเพราะว่ามันมีค่าขนส่งมีอะไร
อาจจะเมินขึ้น มีค่าขนส่งนะครับ
มีค่ารถค่าอะไร
อ๋อมีค่ารถนะครับ แล้วที่ไปไกลสุดนี่ไปที่ไหนครับผม ไกลสุดเลยฮะไกลสุดเลย
ไกลสุดแถวแพร่ก็เคยไปแพร่
ไปภาคเหนือ อ๋อ
ลำพูน
แพร่ลำพูนลำปาง
ครับ
โอ้ทางนู้นเลยนะครับ
ทางนู้นเคยไป
เอาน้องขึ้นไปทางภาคเหนือนะครับแล้วในส่วนของภาคอีสานตอนบนเรานี่มีฮะทางไหน
แถวชัยภูมิ ขอนแก่น
โอ้ชัยภูมิขอนแก่นสารคาม
ครับสารคามยโสอะไรแถวนี้ร้อยเอ็ด
อ๋อครับผมนี่น่าจะไปเกือบทุกภาคแล้วครับ ภาคกลางแล้วครับผมภาคกลางเคยเข้าไปไหมครับ
ภาคกลางก็ส่วนมากจะไปทางนครสวรรค์
อ๋อไปตอนบน
ไปตอนบน
นะครับไปภาคกลางตอนบนนะ
แต่ถ้าทางจันทร์ทางนี้ส่วนมากจะไปแค่สระแก้ว สระแก้วเคยไป
ทิศตะวันออกไปสระแก้วนะครับ
เราก็ไปสระแก้วแต่ถ้า ทางนู้นก็แถวนครสวรรค์อ่างทองทางนู้นไป
ครับผมก็คงจะราคาเป็นหมื่นขึ้นใช่ไหมเพราะว่ามีค่าขนส่งมีค่าน้ำมัน
หมื่นครับหมื่น
นะครับเวลาขนเวลาไปร่วมงานนี่ เราแต่งองค์ทรงเครื่องให้น้องด้วยไหมครับโอ้แต่งองค์ทรงเครื่องให้เลยนะครับครบเครื่องเลยนะครับเวลาเดินทางไปออกร่วมงาน
แต่งครับแต่ง
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวถ้าวันไหนพี่พลายพานทองพร้อมกับน้องๆเนี่ยได้มีโอกาสได้ไปเดินทางร่วมงานเดี๋ยวบ่าวครูจะนำภาพกิจกรรมให้กับ ทุกท่านหรือว่า FC ทุกท่านนั้นจะนำมาฝากนะฮะจะนำมาฝากดูนะฮะเขามีความสมบูรณ์มากเลยนะครับพี่พลายพานทองดูนะฮะ ดูช่วงนะฮะ ดูช่วงขาช่วงท้ายเนี่ยนะฮะดูตามตำราโงเ่เฮงของช้างเนี่ยนะครับ
แทงโดน
อายุ22ปีขนาดนี้นะครับอายุ22ปี
มันแทงโดนได้มา
เป็นพี่ของ
ไม่รู้เลย
เป็นพี่ชายของพี่พังขวัญนะฮะกับน้องฟ้าใสนะพาน้องๆไปร่วมงาน ดูฮะ เขาจะอยู่อาการนิ่งนะฮะเชื่องนะฮะเชื่อง
อ๋อ
โอ้แล้วปกติเขาจะหวงงาไหมครับปกตินี่
หวงครับ
เขาหวงงาไม่ให้คนจับ
หวงแต่ ถ้า
ยกเว้นควานช้างเอง
ครับครับ
อ๋อแล้วเวลาแขกหรือว่าผู้ร่วมงานอยากถ่ายภาพอะไรอย่างนี้
อ๋อถ้า จับได้แต่ว่าถ้าต้องควานอยู่ด้วย
อ๋อจับได้ อ๋อต้องควานอยู่ด้วยนะฮะเพื่อความปลอดภัยเนาะ เพื่อความปลอดภัยนะครับควานเขาจะระมัดระวังนะครับมีความระมัดระวังในเรื่องของการร่วมงานเนี่ยจะไม่ให้ผู้ร่วมงานเนี่ย เกิดอาการตกใจนะฮะหรือว่าต้องควบคุมช้างนะครับ
มา เข้าโดยไม่มีควานไม่ได้
ถ้าไม่มีควานช้างอยู่นี่ไม่แนะนำนะฮะไม่แนะนำเนาะไม่แนะนำให้เราไปเข้าโดยไม่มีควานช้างดูแลนะฮะน่ากลัวนะครับ
ไม่แนะนำ
ฉะนั้นก็ฝากน้องๆเช่นเดียวกันนะครับ หรือทางท่านผู้ชมนะครับ ที่ติดตามผลงานของบ่าวครูหรือว่าทีมงาน ในส่วนของพี่พายพานทอง แล้วก็ พี่พลายในส่วนของควานช้างก็คือ คุณพี่แหลมนะครับ แล้วก็คุณพี่หนุ่มแล้วก็ น้องพลอยนะฮะควานจิ๋วของเราเนี่ยโอ้โหน่ารักมากนะครับ น้องพลอยนี่ปกติเนี่ยจะเป็นนักเรียนนะแต่วันเสาร์วันอาทิตย์มาจะมาเป็นควานช้างจิ๋วนะฮะ มาดูแลน้องพังขวัญว่างั้นนะ เขาเป็นเพื่อนคู่ใจนะครับ ซึ่งเป็นครอบครัวเขาจะขาดกันไม่ได้เลย ถ้าเจอน้องพังขวัญเนี่ยจะต้องเจอน้องพลอยนะเจอน้องพลอยต้องเจอพังขวัญยกเว้นอยู่ในตลาด นะครับยกเว้นอยู่ในตลาดเนี่ยวันนี้ก็พาไปร่วมกิจกรรมตั้งแต่เช้านะครับ ดูความน่ารัก เนี่ยฮะ เวลาเขาคันตรงไหนเนี่ยเขาจะใช้ไม้นะฮะเอางวงเนี่ยคีบไม้ขึ้นมาแล้วก็มาถู นี่เลย จะได้บรรเทาอาการคันนะครับ และปกติอายุช้างเพศผู้นี่ ถึง100 ปีไหมครับคุณพี่หนุ่ม
ก็ 70-80แหละครับ
70-80ปี
ถ้าอยู่ถึง
อ๋อถ้าเขาสุขภาพแข็งแรงดีถ้าเรา
ครับ ก็อยู่ที่การใช้งานด้วยครับ
อยู่การใช้งานอยู่การดูแลใช่ไหมครับ
รากไม้ก็ ทำงานหนัก
นี่ครับเป็นภาพบรรยากาศที่จะนำ พี่พลายพานทองนะฮะมาผูกนะครับเนี่ย ดูบริเวณพื้นที่นะครับ จะมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของหญ้านะครับ แล้วก็ในการผูกนั้นเขาจะไม่ผูกในที่เดิมๆนะครับ จะเป็นผูกเวียนไปทีละหลักทีละหลักนะครับ ใช้รัศมีของการผูก การผูกนี่ใช้โซ่นี้ยาวประมาณเท่าไหร่ครับคุณพี่หนุ่ม
15 เมตรครับ
ประมาณ 15 เมตรนะฮะรอบต้นก็คือเส้นผ่าศูนย์กลางไปซ้ายและขวาได้ประมาณ 30 เมตร
ครับ
นะครับ อันนี้จะเป็นพื้นที่ใช้สำหรับให้เขาได้กินหญ้านะฮะ นี่ครับดูความน่ารักของ ช้างแสนรู้ของเมืองสุรินทร์นะครับ เป็นช้างคู่บ้านคู่เมือง นะครับ ซึ่งในตำนานนั้นเองก็คือช้างก็ ในเรื่องของยุทธหัตถีนะครับ คู่บารมีขององค์พระมหากษัตริย์ในแต่ละยุคนะครับ ฉะนั้นก็ ฝากท่านผู้ชมนะครับ ก็ ในโอกาสหน้าเดี๋ยวบ่าวครูจะพาทุกท่านมาชมเรื่องราวของช้างแสนรู้ครอบครัวของพี่พลายพานทอง แล้วก็ น้องฟ้าใสน้องพังขวัญนะครับ ก็ทั้ง3เชือกนั้นเรื่องราวและความผูกพันนั้น มีอยู่มากมายนะครับ รวมทั้งพี่ควานช้างไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคุณตาวันนะครับ ซึ่งเป็นควานช้างรุ่นใหญ่แล้วก็สืบทอดเจตนารมณ์มาสู่รุ่นลูกนั่นคือควานช้างก็คือคุณพี่หนุ่มนะครับ แล้วก็ทีมงานก็เป็นคุณพี่แหลมนะครับ แล้วก็สืบทอดไปยังรุ่นเลขไอ้รุ่นหลานนะรุ่นเหลนนะครับ ก็จะมีนู่นนะฮะน้องพลอยนะควานชิอะไรนู่นนะฮะ โอ้โหนะครับ ก็วันนี้ต้องขอบคุณคุณพี่ควานช้างทั้งสองนะครับที่ได้ให้ทีมงานบ่าวครูนะครับได้มีโอกาสได้มาเยี่ยมชมกับพี่พายพานทองในครั้งนี้ ก็ไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับ ก็ขออนุญาตลาทุกท่านไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ